สวัสดีค่ะ วันนี้กลับมาพบกับรินเดเระจังกันอีกแล้วนะคะ และตอนนี้เราอยู่ในเกม The Sims สี่ กับ Challenge ที่มีชื่อว่า ร้อย Baby Challenge มีลูกให้ได้ หนึ่งร้อย คน เรามาฟังกติกากันก่อนเลยนะคะ ข้อที่หนึ่ง ห้ามใช้สูตรโกง ข้อที่สอง ห้ามตั้งครรภ์กับซิมคนเดียวกัน ข้อที่สาม ห้ามแต่งงาน ข้อที่สี่ ห้ามใช้บริการพี่เลี้ยงเด็ก ข้อที่ห้า ห้ามทำงานนอกบ้าน ข้อที่หก ลูกที่โตแล้วสามารถย้ายออกจากบ้านได้ค่ะ รินเดเระจัง พุดดิ้งกลับมาแล้วค่ะ ทุกคนไม่ได้ลืมพุดดิ้งนะคะ จะไปลืมได้ยังไงเล่า ก็ยังมีลูกไม่ครบหนึ่งร้อยคนเลย ก็พอดีลงภาคไอร์แลนด์ไปหกตอนรวดเลยใช่ไหมคะ เพราะงั้นภาคนี้ก็ต้องพิเศษเหมือนกัน ก็จะลงหกตอนรวดเดียวเลย รอดูกันเลยนะคะ ตอนนี้พุดดิ้งก็เปลี่ยนชุดใหม่ด้วยค่ะ นี่เราก็จะเลือกเป็นใส่ชุดนี้นะคะ ตามรูปที่ลงไป community YouTube เลยนะคะ นี่ ชุดนี้ค่ะ บีทรูทกับแก้วมังกรโตแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูน้องบีทรูทกันก่อนเลย สำหรับทรงผมตอนโตของน้องเนี่ย พี่ลินก็จะเลือกเป็น twintail นะคะ ตอนเด็กเนี่ยน้องอ่ามัดหางม้าใช่ไหมข้างเดียวนะคะ แต่ว่าโตมาเป็นวัยรุ่นเนี่ยก็เลยให้เป็นสองข้างค่ะ จำได้ใช่ไหมว่าน้องหูกลาง <laughs> โอเค น้องเป็นเด็กหูกลางนะคะ อ่ะ เราจะมาดูแต่ละชุดของบีทรูทกันนะคะ เริ่มด้วยชุดประจำวัน ชุดทางการสวยมากเลยค่ะ ชุดออกกำลังกาย ชุดนอนค่ะ แล้วก็ชุดงานเลี้ยงนะคะ เป็นชุดสาวพยาบาล ชุดว่ายน้ำ ชุดหน้าร้อนนะคะ แล้วก็ขี้แตะ <laughs> และสุดท้ายเป็นชุดหน้าหนาวค่ะ มาดูฝาแฝดของบีทรูทนะคะ น้องแก้วมังกร สำหรับแก้วมังกร พี่ลินก็ไม่ได้เปลี่ยนสีผิวของน้องนะคะ ตอนแรกคิดว่าน้องจะเป็นซิมต้นไม้ซะอีก สรุปแก้วมังกรมีเวทมนต์ค่ะทุกคน ได้คาถามาจากพุดดิ้งใช่ไหม แล้วก็สีผิวนะคะ มาจากแม่อีกคนนึงของน้องนะคะ จากไอวี่เนาะ ก็สำหรับแก้วมังกรเราก็ให้ใส่แว่นแบบนี้นะคะ แล้วก็ยังเป็นเด็กหูกลางเหมือนบีทรูทเลยค่ะ ชุดพี่ลินจะเลือกเป็นชุดสีดำนะคะ เขียวดำแบบนี้เลย ชุดทางการค่ะ ชุดกีฬาสีเขียวแสดมาก ชุดนอน ต่อไปเป็นชุดงานเลี้ยงนะคะ ทำไมแต่งตัวแบบนี้ ชุดว่ายน้ำ ชุดหน้าร้อน ชุดหน้าหนาวค่ะ เป็นชุดคนสวนซะงั้น ต่อไปเด็กน้อยฝาแฝดที่โตขึ้นมาแล้วนะคะ เตกิล่ากับวอดก้าค่ะ สำหรับสีผิวของน้องเนี่ยพี่รินจะเลือกให้เหมือนพ่อของน้องนะคะ นั่นก็คืออชาวแอฟริกาเนาะ ก็คนอเมริกันเชื้อสายแอฟริกาใช่ไหม เราจะไม่เรียกเขาว่าผิวสีอะไรอย่างนี้นะคะ เพราะว่า มันจะเป็นคำเรียกที่แบบหยาบคายให้เรียกว่าแอฟริกานะคะ โอเค สีผิวไม่เหมือนกับพุดดิ้งนะคะ แล้วก็อย่าบูลลี่นะคะ ไม่ไม่ชอบเลยอะเรื่องที่แบบ ทำไมพี่ไม่ปรับผิวให้ขาวคะ ทำไมพี่ไปปรับนู่นปรับนี่คะ คือพี่รินก็อยากให้แบบว่าลูกเราเนี่ยหลายเชื้อชาตินะคะ ประมาณนั้น แต่ว่าน้องได้สีผมนะคะจากพุดดิ้งค่ะ ได้ผมแบบพุดดิ้งด้วยนะคะ ผมน้องก็เลยตรงค่ะ แบบนี้น่ารักมาก มาดูชุดประจำวันของเตกิล่านะคะ เราให้ใส่ชุดนี้ ชุดทางการ นอนค่ะ เป็นแมวดำ แล้วก็ชุดงานเลี้ยงนะคะ ชุดว่ายน้ำ อ๋อ ชุดหน้าร้อน สุดท้ายเป็นชุดหน้าหนาวค่ะ ต่อไปวอสก้านะคะ หน้าเหมือนกันเลยค่ะทุกคน ก็เป็นแฝดกันนี้เนาะ ต้องมาดูตอนโตอีกทีนะคะว่าเหมือนกันหรือเปล่า โอเค สำหรับวอสก้าเนี่ย ชุดประจำวันเนี่ยพี่รินจะเลือกชุดที่โหลดมา แต่ชุดอื่นๆนะคะ ก็จะเป็นชุดในเกมเนาะ ส่วนใหญ่ก็จะใช้ชุดในเกมละค่ะ เพราะว่าเด็กๆก็โตไวไง ชุดทางการค่ะ ชุดนอนเหมือนกันเป๊ะ แล้วก็ชุดงานเลี้ยง เอาจริงๆก็แต่งเหมือนกันอยู่นะ ชุดว่ายน้ำ ชุดหน้าร้อน สุดท้ายชุดหน้าหนาวค่ะ และคนต่อไปนะคะ น้องวิสกี้ค่ะ น่ารักมาก เราไม่ได้แฝดสามนะคะ แต่ว่าเด็กๆก็โตพร้อมกันนะคะ วิสกี้โตไวไปหน่อยค่ะ โตพร้อมพี่ๆ ก็เลยมโนว่าเป็นแฝดสามซะงั้น สำหรับชุดประจำวันนะคะ จะเลือกเป็นชุดนี้ ชุดทางการ ชุดนอนค่ะ เป็นเจ้ากระตุย งานเลี้ยง ชุดว่ายน้ำ หน้าร้อน สุดท้ายชุดหน้าหนาวค่ะ เข้าไปเล่นกันต่อเลยดีกว่า แม่ค่ะ วันนี้เรามาพัฒนาทักษะกันเถอะค่ะ วันนี้นะคะเป็นวันเสริมสร้างทักษะ โอ้โห กอดแบบเบิ้ลนะคะ โอเค ได้รับทักษะเสน่ห์ในการพูด เอ หนูจะพัฒนาทักษะด้านไหนดีคะแม่ แม่ว่าเราลงไปเลี้ยงน้องดีไหม เลี้ยงน้องเหรอคะ โอเค งั้นเราป้อนนมน้องแล้วก็อุ้มยกไปยกมานะคะ โอเค
Subao Gaunim,
พุดดิ้งจะพัฒนาทักษะด้านใดดีคะ
Yagamek, Nusoda Sabarano?
ทักษะก็ เยอะแยะไปหมดเลย ด้านการร้องเพลงด้านการอบ
Khalifa Fipid, oh, sheer Shahabari,
ขนมโอ้โหทำอาหารซะเก่ง แต่ว่าไม่ได้อบขนมเลย
Kanumi, Merkel Zira?
เหรอ เล่นตลกเล่นเปียโนนะคะ โยนโบลิ่ง นี่ ทักษะการเต้นของแก้วมังกร แก้วมังกรผ่าน quest แล้วเนี่ย เดี๋ยวนะคะ เขายังคุยกันอยู่เหรอ อ๋อ ตัวเล็กมาคุยด้วยอ่ะ
Bethate Pelka.
โอเคเตกิล่ามาคุยด้วย
<laughs> Benu.
มามิครับ
Nisoda. Ah, Moochie Peachy.
แล้วเตกิล่าจะต้องพัฒนาทักษะไหม
Sistun Turib.
ของเตกิล่าน้องมีลักษณะนิสัย
Pipitow.
เป็นเด็กอิสระใช่ไหมคะ น้องสามารถไปขับถ่ายได้เองค่ะ
Bethany.
ไหนอะเรา
Sheshere.
ไหนบอกว่าจะเลี้ยงน้อง
Binkapa Baru.
คุยเยอะมากอะทุกคน เด้งขึ้นมาเยอะมาก
Miss Stevie Lena.
ตรวจดูเด็กเล็กเหรอ
Shulk. Sensibi Kiniku.
อ่ะพุดดิ้ง
Swarspa.
อยากกินแฮมเบอร์เกอร์เหรอคะ
Kithara.
<laughs> มีคนขอมาเยอะเลยนะ
Chelpy Tibu.
ชื่อน้องเฟรนช์ฟรายแฮมเบอร์เกอร์เนี่ย คงจะได้ตั้งกันในคลิปนี้แล้วแหละ
Aww.
เราจะไปหาพ่อเด็กจากไหนดีคะ
Aww.
<laughs> ตอนนี้สมาชิกเต็มนะคะ
Remy Joy.
ก็เดี๋ยวขอเลี้ยงเจ้าเด็กฝาแฝดน้องเงือกนะคะ
Nayavuya. Haspa.
ทั้งสองคนจำได้ไหมคะว่าชื่ออะไรบ้าง
<laughs>
หอยนางรมกับหอยเม่นนะคะ โอเคเราพูดคุยกับหอยเม่น
Oh, Varanoi.
หอยนางรมนอนอยู่
Uh-huh.
โห ตั้งชื่อ
Oh, Wibisuk.
น้องหอย ตอนเด็กเพื่อนเขาอาจจะเรียกว่าน้องหอย น้องหอย โตไปก็อีหอย <laughs> ไม่ได้ทักษะการเลี้ยงดูเหรอคะ แล้วเราก็อุตส่าห์เลี้ยงดูนะ เปลี่ยนผ้าอ้อมคอเคลียร์
Yes, and Arb.
โอเค ทำหน้าเด๋อดา
Sisla Mibu.
ดูมุมมองน้องดีกว่า โอ้ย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 
What?
จูบหน้าผากเด็ก
Wazaboo.
โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวชอบน้องบีทรูทมากๆเลยน่ารักมากๆเลย ทำให้นึกถึงต๊อกเลยค่ะ <laughs> ทักษะใช้กระโถนถึงระดับที่สองแล้ว
Bobby Mibu and Bobby.
โอเค
Kiranga.
แก้วมังกรล่ะคะ แก้วมังกร
Oh.
ดูมุมมองวอสกี้ดีกว่า เอ
Ah, yes, Janira.
ของเล่นค่ะ <laughs> พี่แก้วมังกรก็หล่อนะคะเนี่ย ดูสิ ไม่รู้ว่าจะตกสาวๆไปได้อ่ามากน้อยหรือเปล่า <laughs> น่ารักอ่ะ โอ้โอเรามาทำอะไรตรงนี้ เนี่ยวิ่งไปละ แล้วเราล่ะมาทำอะไรตรงนี้ฮะให้เด็กมาเล่นกันนะคะ โอเคเราไปไหนดีคะโอ้น่ารัก มีกอดพี่ด้วย จะเล่นอะไรกับพี่คะเราอ่ะ เตกิล่าอุ้มอุ้มนะคะ อุ้มอุ้มพูดเรื่องสีที่ชอบ ยังไม่ได้เนี่ยของเด็กทำไม่ได้นะคะ เพราะว่าเด็กไม่สนใจ <laughs> เด็กไม่สนใจทำไมไม่สนใจ อาจจะได้พัฒนาทักษะซะหน่อย เอาเดี๋ยวนะ เปลี่ยนผ้าอ้อมก่อน
Ah.
เตกิล่าเดี๋ยวพี่ดูน้อง เอ้ย ไฟไหม้ ไฟไหม้จะต้องรีบเอาน้องออกจากบ้านก่อน ไม่ได้ ไม่ได้ บ้านไม่ได้ไหม้นะ ซิมกังวลมากเลยนะคะ <laughs> เด็กคือแบบเป็นงงอะ่ะ พี่บีทรูทเป็นไรหรอ เป็นอะไรมากเออเปล่าอ่ะ ตกลงนี้จะพัฒนาทักษะการเต้นเหรอคะ การเต้นคือเต็มแล้วนะ พุดดิ้งชิลมากอ่ะ การอบขนมเหรอคะ โอเค เราฝึกอบขนมดีกว่าค่ะ เอาเป็นบราวนี่ อบบราวนี่แล้วก็อบคุกกี้นะคะ จะได้ทักษะการอบขนมบ้าง ทำเค้กมาต้องแบบไม่รู้เท่าไหร่แล้ว แต่ไม่มีทักษะอบขนมอ่ะ ไม่ได้คิดจะเปิดร้านเบเกอรี่อะไรเลยนะคะ งานของพุดดิ้งก็ไม่ได้ทำเลย พุดดิ้งเป็นฟรีแลนซ์นะคะ ทำงานตามที่ลูกค้าสั่ง แต่ว่าตั้งแต่ที่เราได้ต้นเงินมานะคะ ดูสิทุกคนเงินสองล้านแล้วอะ คือแบบรวยเวอร์รวยไปไหน นี่ค่ะ ต้นเงินจะปลูกกี่ต้นก็ได้นะโห หุ่นไลกา แพซซี่หายไปแล้ว ฉันก็คือแพซซี่นั่นแหละ <laughs> มัน bug อะมันไม่ยอมเปลี่ยนเป็นสีนี้นะคะพี่ลินเลยก็เลยต้องกดเข้าไปแก้ไขแล้วก็เลือกอสีนี้ให้หุ่นไลกานะคะ จริงๆเป็นสีน้ำเงินสีแดงใช่ไหมล่ะ แพซซี่ร่างสอง เรามีลูกกับแพซซี่คนนี้ได้นะ เอ้ย จะเรียกคนดีไหมเนี่ย เขาไม่ใช่คนนะ เขาเป็นหุ่นไลกา จีบเขาได้นะคะ โอ้เด็กน้อย น่ารัก อันนี้พี่ลินอาลง mod ไว้ ว่าจะใช้ในภาคไอซ์แลนด์นะคะ เป็น mod ที่แบบจีบแบบโรแมนติกอะเนาะ เย่เลื่อนระดับแล้วนะคะ ได้ทักษะอบขนมแล้ว ของบีทรูทล่ะ บีทรูทยัง บีทรูททำอย่างอื่นไหม เดี๋ยวทำการบ้านก่อนนะคะ โอ้ยไม่ใช่กดผิดน่ะ อันนี้ อ๋อทำการบ้าน แล้วก็โอเคทำการบ้านนะคะ อบขนม
Ooh, Bublé.
โอ้ทักษะถึงระดับที่สามแล้วดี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  อ่ากับแพทซี่เนี่ยมีแค่ อ่ะนี่ไงความสัมพันธ์เป็นคนรักนะ ใช่แพทซี่คนเดิมเปล่าคะ ถ้าเกิดว่าเป็นแบบ เป็นคนเดิมเนี่ย เราก็มีลูกซ้ำไม่ได้นะ แต่พี่ริมเปลี่ยนตัวแล้วอ่ะ อันนี้มีตกแต่งเพิ่มสิบเหรียญด้วยค่ะ ตกแต่งได้เหรอ อ่ะ ตกแต่งสิ อ๋อ เหมือนโรยเกล็ดสีนะคะ ให้สวยขึ้น อันนี้คุกกี้นะคะ บราวนี่ก็เหมือนแบบโรยอ่าไอซิ่งอ่ะ เนี่ยเกล็ดสี โอ้ น่ารักอ่ะ คุณภาพดีเยี่ยมนะคะ เรียกให้มากินได้เลย เด็กๆมากินคุกกี้เลย
Dorna! M K.
แม่ทำคุกกี้ให้ โอ้ อยากกินอยู่พอดีเลยครับ นี่เจ้าแฝดสองสองคนรีบมาเลย วิสกี้ก็อยากกินคุกกี้ค่ะ กินคุกกี้อะเดี๋ยวนะเรา เรายังไม่อาบน้ำอีกเหรอ เหมือนแฮร์รี่เลยอะ <laughs> ทุกคนพี่ดิน เข้าใจนะว่าอยากดูภาคแฮร์รี่กัน เพราะว่าไม่ได้เล่นมาหลายเดือนแล้วอะ เดี๋ยวพี่ลินจะพยายามหาเวลากลับไปเล่นนะคะ อืม คือมันก็แบบมีหลายภาคอะเนาะ แล้วก็แบบเล่นไม่ทันอะพี่ลินไม่ได้จะเทนะทุกคน เดี๋ยวจะหาเวลากลับไปเล่นนะคะ
Arbany Zonko.
โอเค กินบราวนี่หนึบหนับหนึบหนับ
Lahayapa. Nisa Faba Dumbula Michijiji.
ลูกเดอะฮักใช่ไหม เดี๋ยวมีลูกเดอะฮักดีกว่า <laughs> ลูกเดอะฮักอ่ะ
Sebene Lovo Barneki.
ขอดูแพสซี่กันนะ ความสัมพันธ์นะคะ
Seneke
เราต้องเข้าไปดูใน
Belindi.
อ่านี่
Fuma.
อ่า แผนผังครอบครัว น่ะ มันบั๊กอะร่างที่เสกนะคะ กับมีสองร่างซะอย่างนั้น กลายเป็นว่ามีแฝด จะมีลูกกับตัวเอง อืม มีคนถามว่าน้องสังขยาคือใคร น้องสังขยาเป็นแฝดขนมปังนะคะ น้องเสียไปนานมากแล้ว นี่ไง กล้วยหอมกับอ่าข้าวฟ่างนะคะ ป๊อปคอร์นน่ะลูกดารามั้ง อะแพสซี่ อ้าว กลายเป็นว่าเป็นคนเดิมนะคะ เป็นตัวเดิม เพราะงั้นมีมีลูกซ้ำไม่ได้นะคะ เนี่ยเป็นแพสซี่ไล่กา ไม่ได้ละ นึกว่าเปลี่ยนสีแล้วแบบซื้อใหม่ไม่ได้เอามาจากบ้านเก่าก็เป็นคนใหม่อะไรเงี้ยนะ ก็เป็นแบบตัวเดิมคนเดิมนะคะ โอเค เราจะทำยังไงต่อดีคะเนี่ย นั่นนะสิ เอ่อ จีบใครไว้ก่อนดี
Befite Shimagra.
ก่อนอื่นผมต้องไปอาบน้ำก่อน
Rehal.
โอ้เล่าเรื่องตำรวจจับ ไปอาบน้ำเถอะ
Squamish Nibanu Trifa.
ตัวไหม้ขนาดนี้ก็ไม่ยอมไปอาบน้ำนะอ๋อมีเซลฟี่ด้วย เดี๋ยวต้องอัพลง เฟซบุ๊ก ก่อน
Dunba.
ตั้ง status ว่าอะไรดีอะ <laughs> ไฟคลอกแต่ไม่ตาย ใส่ต่างหูด้วยค่ะ <laughs> อันนี้เป็นต่างหูที่เพิ่งโหลดเข้ามา สุ่มชุดอาบน้ำมีต่างหูด้วย เมื่อไหร่จะอาบเสร็จอะเรา โอเค อุ๊ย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 ไม่รู้ว่าจะให้น้องพัฒนาทักษะอะไรดี แต่ว่าพี่รินเลือกปณิธานอัจฉริยะด้านดนตรีมานะคะ เพราะงั้น ลองเล่นดนตรีดีกว่าไหม โอเค ฝึกเล่นเปียโนแล้วกัน เปลี่ยนชุดดีกว่า ชุดน้องแบบลายดอกน่ารัก โอ้โห กระโปรงแบบว่า <laughs> กระโปรงเปิด นี่ได้รับทักษะการเล่นเปียโน น้องก็แค่อ่าจิ้มจิ้มไปก่อนนะคะ ยังไม่เป็นเพลงนะ ให้ใครมาฟังดีคะ เจ้าเด็ก โอ้ ง่วงนอน เด็กกีฬาก็ง่วง โอ้โห หลับอยู่ ใครมาฟังดีแก้วมังกร เลี้ยงน้องอยู่ อะ ระหว่างที่บิดรุดฝึกนะคะ ไปดูแก้วมังกร ทำไมเราไม่นอนฮะ
Niso, Nizabuna.
จะนอนได้ยังไงอะตื่นหมดเลยทุกคน นอนไม่ได้น้องเสียงดังโธ่แก้วมังกรเปลี่ยนผ้าอ้อมเนี่ยแหละ เพราะว่าเราให้ห้องนอนอ่าเด็กอยู่ห้องเดียวกับเด็กวัยเบบีนะคะ ทารกเนาะ ก็เลยจะประมาณนี้ โอ้พุดดิ้งมาละ เราอะไม่ยอมเลี้ยง <laughs> ไม่ใช่สันหน่อยก็น้องเพิ่งจะร้อง พุดดิ้งเหนื่อยนะคะ โอ้ เหนื่อยเหลือเกิน โอเค น้องจะหิวนมไหมเนี่ยป้อนนมก่อนไหมป้อนนมจากเต้า แล้วก็อยากล้อน้องนะคะ เอาตัวเล็กอะตัวเล็กกลับมานอนได้แล้ว ผมมานอนแล้วฮะ เอาทำไมไม่นอน มาเร็วมาเร็ว แย่งเตียงกันเหรอ มาเร็วอ่ะเดี๋ยวใครมาน่ะ พี่ปลากระป๋อง
Abaye,
พี่ปลากระป๋องน้องคุยกับพี่ปลากระป๋องนะคะ
Kesinarb, Unai, Ubre,
คิดถึงปลากระป๋องจังเลย
Doyam Gale,
ปลากระป๋องมาเล่าอะไรให้น้องฟังอ่ะ น้องบอกน้องจะไปนอนแล้ว หิวด้วยโธ่ ทั้งหิวทั้งง่วงเลย อ่ะเดี๋ยวมันมีพาไปกินข้าวนะตัวเล็ก เดี๋ยวเราจะฝึกเวทมนต์ให้ปลากระป๋องแล้วกัน
Gotha. Lusao!
นึกว่าแบบ
Donkupu Arabao!
เฮ้ย พี่ลินจำได้ว่าเคยไปลบล้างเวทแล้วอะ
Oh, Vinva!
ทำไมยังมีเวทมนต์อยู่อะ
Davishi Slekum? Ken Kuya!
แม่ฮะ เออ นั่นสิ แม่ฮะทำไมเหรอลูก ฮะ เรียกแม่ทำไม ทำไมเป็นเครียดล่ะ
One. Drop Saboya Binnerf.
ลูกต้องลูกต้องประจุพลังให้มากกว่านี้ เข้าใจไหม
Zimze Quinarb.
โอ้
Binkapa Fryman.
ทำไมอะเป็นไรอะ
Boobies.
อ๋อ บึ๋ย เดี๋ยวนะคะ นี่ทำไมไม่มีใครซ่อมเลย เราซื้อใหม่ โอ้โห กินไม่เก็บ กินไม่เก็บบ้านหลังนี้ เก็บกวาด อ๋อ นี่ไง หืม ของกินตอนเที่ยงคืน แอบมากินเค้กตอนเที่ยงคืน เดี๋ยวพี่ลินใส่ตู้เย็นให้ ลากเข้าตู้เย็นให้ ผ่านแล้วนะคะ แต่ให้น้องฝึกไปเรื่อยๆแหละ เพราะว่ามันคือปณิธานของน้อง โอเค ได้ระดับที่สามละ ห่างหายจากผู้ชมไปเยอะนะคะ
Nurture Pusmac.
เรามาอัดวิดีโอดีกว่าจะได้อัพลง YouTube โซเชียล
Anchibi Sabatha, Tonkuhu Wisub, Uxinao,
โอเค ตอนนี้พุดดิ้งกำลังถ่ายทำอยู่นะคะนี่
Bumkaro Sambisi,
จากภาค Get Famous นะคะ
Quim.
เก็บไปกิน ได้ยินเสียงร้องอีกแล้ว บีทรูท โอเค โอ้ยน้องง่วงนอนโธ่ เปลี่ยนผ้าอ้อม เปลี่ยนผ้าอ้อม บีทรูทต้องช่วยเลี้ยงน้องนะคะ นี่มากินบนเตียงเลยอะ่ะ เราตื่นเพราะหิวเหรอ พลังงานนอนไปนิดเดียว ก็ ก็ได้แหละ แต่ก็เด็กหิวอะเนาะ โอเค กินคุกกี้นะคะ เนี่ย ยังไงนะคะ มาดูน้องหน่อย เปลี่ยนผ้าอ้อม เปลี่ยนผ้าอ้อม อ๋อ เปลี่ยนผ้าอ้อมให้ ชุดอลังจริงๆค่ะ อลังการล้านแปด อยากโพสท่าสวยๆอ่ะ ใส่ชุดเนี้ย เดี๋ยวพี่เรนดูท่าโพสนิดนึง ท่าโพสเยอะมากเลยนะคะ อ่า ท่าโพสสวยๆ มีคนถามว่าพี่เรนแบบหาท่าโพสจากที่ไหน ก็ปกติท่าโพสพี่เรนก็จะแบบ search ใน อ่า Google นั่นแหละ ก็พิมพ์ The Sims สี่ อ่า โพสอะไรอย่างนี้นะคะ แล้วก็ดูแบบรูปถ่ายไง รูปภาพอ่ะ ก็จะเห็นว่าแบบ เออ มีรูปภาพนู่นนี่นั่นเยอะแยะมากมาย แล้วก็เข้าไป แล้วก็มันก็เข้าไปเรื่อยๆ มันไม่ได้แบบมีเว็บที่แบบตายตัวที่พี่เรนจะบอกได้ เพราะว่าเขาทำออกมาแบบหลายคนน่ะ ประมาณนั้น โอเค เราเอาเป็นท่าโพสเยอะเกิน อันนี้ดีกว่า อ่า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด จังจะให้บีทรูทโพสอีกเหรอคะ จะให้บีทรูทโพสอีกเหรอคะ หิวจะแย่ใจจะขาด โอ้ ท่านี้น่ารักไหม น้องน่ารักมาก พี่ลินรัก อ่า ซิมทุกคนนะคะ ชอบมากเลย ดูสิ เด็กหูกลางอะ่ะ เพิ่งจะมีเด็กหูกลางกับเขาอะ่ะ แล้วแบบทรงผมเป็นรูปหัวใจไหมคะ น่ารัก อ่ะ เดี๋ยวให้บีทรูทกิน คิวการกระทำของบีทรูทเต็มแล้ว อ่ะ เต็มแล้วเหรอ อ่ะ หยิบมาหนึ่งจานนะคะ อันนี้ก็เป็นท่าน่ารักน่ารัก นี่ <laughs> บ้าน่ะ หนูเขินนะ ชมกันทำไมคะเนี่ย แหม มีเขิน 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 อ่ะ บ้านโธ่เจ้ากระตุยกินสองจาน เอา อดกิน หมดพอดี โถ ก็พี่เรนให้บีทรูทโพสต์ บีทรูทไม่ได้กินเลยอะ ไม่เป็นไร ให้น้องไปซ่อมจานแล้วกัน อ๋อ พุดดิ้งเองก็ง่วงนอนนะคะ นอนไม่ได้อีก ตื่นมาเซลฟี่บ่น น้องร้องนอนไม่ได้ อ่ะ นอนใหม่ อ๋อ ยังร้องอีกเหรอ ทำไมดื้อแบบนี้เนี่ยเราฮะ เดี๋ยวต้องให้เด็กๆโตละ ตายละ แล้วก็เตกิล่าวอดก้า
Pukanoi. Pookie.
วิสกี้ก็จะต้องโตเป็นวัยเด็กประถมด้วยนะคะ
Chelky Blue.
อย่าเสียงดังสิ พี่บีทรูทเขานอนอยู่เห็นไหมน่ะ เด็กจะไปรู้เรื่องอะไรล่ะ ใครเล่นอะไร ใครเล่นอะไร เตาแมว <laughs> เล่นอะไรเนี่ยเรา อันหนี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  ตายแล้ว วันจันทร์ทุกคนค่ะลืม บีทรูทต้องไปโรงเรียน
Ah.
แย่ละ ยังไงเนี่ย อ้าว ใส่ชุดหน้าร้อนไปโรงเรียนเหรอ ไม่อาบน้ำอ่ะนะ เพื่อนๆจะรู้ไหม อะไรอ่ะ แพทซี่กลับมา กลับมาใส่ชุดเดิมอ่ะ โห มันเป็นสีชมพูไม่ได้จริงๆเหรอ ทำไมกลับมาใส่ชุดนี้ อะไรอ่ะ เราจะมีลูกกับใครดีนึกไม่ออกแล้วเนี่ย เดี๋ยวนะ จ้างบริการ อ่า เราเคยมีลูกกับ ช่าง ช่างสวนหรือยังคะ นักทำสวนอะ บริการดูแลสวนรายครั้ง เคยยัง หมอนวด มีลูกกับหมอนวด <laughs> ยังไม่เคยมั้ง ชาวสวน โอเค เราชาวสวนละ โทรหาชาวสวนนะคะ <laughs> ทุกคนเพิ่งเห็นชุดอาบน้ำน้องนะคะ ปกติเราจะไปเลือกชุดอาบน้ำของซิมไม่ได้อะ เพราะว่าจริงๆมันต้องแบบไม่มีชุด แต่ว่าอันเนี้ยมันบั๊กแล้วเหมือนของไอวี่เลย บั๊กแบบเหมือนของแม่เลย ลูก ลูกไอวี่ <laughs> ล้านเปอร์เซ็นต์ไม่ต้องตรวจ ดี เอ็น เอ เลยนะคะ บั๊กเหมือน เหมือนกันเป๊ะเลยชุดว่ายน้ำ แล้วก็ห้องนอนชั้นบนนะคะ พี่ริน อ่า โหลดห้องนอนมาจากในแกลเลอรี่แล้วนะคะ เป็นห้องนอนวัยรุ่นเนาะ เด็กก็นอนได้ค่ะ ทนไม่ไหวแล้ว บีทรูทจะไม่ทน บีทรูทจะให้น้องโตเลย เปลี่ยนช่วงวัยหอยนางรม แล้วก็หอยเม่นนะคะ อ๋อ น้องต้องโต โอเค พ่อน้องนะคะ ส่งของขวัญมาให้ด้วยค่ะ แล้วก็ร่างปลอมพุดดิ้งส่งมาด้วยนะคะ โอ้โห ตัวติดหนึบ นี่แน่
Suoja.
เจ้าตัวเล็ก โตเลยนะ พี่ไม่ พี่เลี้ยงไม่ไหวแล้ว แต่ว่า
Ooh, Dashino.
มีเด็กเด็กเล็กไปต่อแปดห้าคนพี่ลินต้องตายแน่ๆเลยค่ะ เหมือนก็ไม่ต่างอะไรกับเบบีเลย วุ่นวายกว่าอีก แต่ก็ต้องให้อ่าเตกิล่าวัสกาวัตกี้โตเป็นวัยประถมด้วยนะ เขาฟังส่งของขวัญมาให้ด้วย โอ้เยอะเลย ได้ของขวัญเยอะเลยนะคะ ไม่ต้องห่วง ปึ๊บ อยากรู้อยากเห็น <laughs> อ่าผมหยิกเหมือนพ่อทั้งคู่เลยอ่ะ น่ารักอ่ะ อีกคนนึงผมเข้มนะคะ ของหอยนางรม
Subi Web.
อ๋อเดี๋ยวนะ หอยเม่น
Moinil.
หอยเม่นผู้ชายใช่ไหม <laughs> ผู้ชายสิคะก็แค่ผมยาว
Grams. Yiftim.
ร้องแล้วร้องแล้วตายแน่
Mimlet.
พระเจ้าช่วย
Kiarbu Uchima Tissawe.
คนสวยหล่อมาก เราจะแนะนำตัวอย่างมีเสน่ห์นะคะ
Ari Bruna.
ตอนนี้เขา รู้สึกกระฉับกระเฉงเลยค่ะ
Alba Limna Glenk.
โอ้ โห
Frina the
บ้านคุณนายปลูกต้นเงินเหรอครับเนี่ย ใช่ค่ะ เราปลูกต้นเงินที่บ้านนะคะ เขาจะมีแบบจิกหรือเปล่าถ้าเขามีนิสัยลักขโมยอ่ะ
Ooh.
Arbany.
เออ เขาอาจจะจิก เอ่อ
Sharpay.
เนี่ยต้นเงินเห็นใช่ไหมคะว่าเป็นต้นเงิน อันนี้คือผลของมันนะคะ
Dagda.
ผลของมันปลูกสี่ต้นค่ะ
Albo de Brogi.
แต่ว่าต้นเงินของฉันมีวัชพืชค่ะ
Nimble.
คุณช่วยดูแลมันได้ไหม เดี๋ยวผมจะจัดการให้นะครับ
Albo Gorib
ว่าแต่ว่าทำไม
Tumba.
เนี่ยเขาช่างแบบหล่อเราเหลือเกิน มาดูกันนะคะ ตายแล้วเด็กๆร้องไห้แล้วพี่ริน <laughs> ทำไงดี ลูกก็อยากจะเลี้ยง คนสวนก็อยากจะจีบ เขากำจัดวัชพืชให้อยู่นะคะ โอเค ลูกอย่าเพิ่งร้องนะ แม่กำลังไปดู อ่ะ น่ะ เป็นหุ่นไล่กาสีเนี้ย โอเค
Lenarge.
เขาทำเสร็จเรียบร้อยแล้ว เอาเขาจะกลับแล้ว เขาคิดเงินไปเจ็ดสิบสองนะคะ เดี๋ยวเราให้กุญแจเขาแล้วเราก็จะจีบเขานะคะ โอเค จีบค่ะ
Basu.
นี่ค่ะ
John Kupu.
กุญแจที่พักถ้าเกิดว่าฉันไม่อยู่
Ish.
คุณก็มาดูแลต้นเงินของฉันด้วยนะ โอ้โห
<laughs> Kelma.
คือเขารู้อยู่แล้วว่าแบบพุดดิ้งแบบรวยมากอะปลูกต้นเงินนะทุกคน ทำไมไม่ขึ้นแถบโรแมนติกคะ
Larbin.
หืมบักหรือเปล่าอ่ะ อ่ะนี่ไง
Ah, Quexenas, Lenard Palifa.
โอเค ขึ้นแล้วนะคะ เราจะให้ดอกไม้เขา เดี๋ยวนะ โทรชวนแม่ไปงานกี่คนเหรอลูก แต่ว่าแม่ไม่ว่างอ่ะ แม่อยากไปนะ
Wadissa,
แต่ว่าต้องพาเด็กๆไปตั้งห้าคนทุกคนค่ะ
Bernard Kidal, Serpav,
พี่ดินเลี้ยงไม่ไหว
Yashona,
เดี๋ยวเราขอจีบคนสวนไว้ก่อนนะคะ
Pamib Tivar.
อันนี้แบบนี่ เราลองกดดู
Jangi.
<laughs> Cleave.
แล้วเราทักษะการจินตนาการนะคะ
Ah.
อันนี้เป็นชุดคนสวน แต่ว่าพี่ดินเข้าไปแต่ง
Ah,
ชุด เอ้ย เดี๋ยวนะ
ah, Pleva de Wangle.
อ่ะ จะทำอะไรน่ะ
Web Bejelja,
อ้าว จะต้องมีแถบมากกว่านี้เหรอคะ
Kanad Sibel.
บ้าเอ้ย ไอเราก็จะไปแบบแต่อ่างเขาน่ะอ้าวยอมจูบ
Renglar, Mogarish Brunabo.
พี่ดินว่ามอดอันนั้นที่พี่ดินลงน่ะ
Oh, <laughs> Skloom.
มันต้องแบบ
Oh.
อ่า เป็นแฟนกันก่อนอะไรกันก่อนเปล่าอ่ะ <laughs> จูบแรกได้แล้วนะคะไปละ
Ibalo Noyen.
คุณนายบ้านนี้ลุกชะมัดเลยแฮะ เอายังไงน่ะ <laughs> แล้วเข้าไปจูจีนะคะ ไม่ได้มูฮูมีลูกกัน
Uh, Yibs.
ชวนเข้าไปในตู้เสื้อผ้าเฉยเลย พี่ทิงก็อยากดูอะ ลองดูมุมมองพุดดิ้งไหม อ๋อกดไม่ได้ เฮ้ย แพทซี่มา โอเค เราถ่ายรูปเซลฟี่ไว้ก่อนนะคะ ก็เดี๋ยวจะให้น้องโตด้วยนะคะ แล้วก็เด็กๆก็ต้องโตด้วย แล้วก็ย้ายออกไปเนาะ เพื่อที่จะปั๊มลูกคนต่อไปค่ะ แปะรูปน้องนะคะ ไว้ตรงนี้ แก้วมังกรกับบีทรูทนะคะ ตรงไหมเนี่ย โอเค น้องกำลังดูรูปๆพวกพี่ๆอยู่นะคะ เต็มบ้านเลยค่ะ โอเค ทุกคนสำหรับคลิปนี้นะคะ เราไม่ได้มีลูกเพิ่มค่ะ เพราะว่าเราเพิ่งจะให้น้องโตใช่ไหมล่ะ เพราะงั้นเดี๋ยวคลิปหน้านะคะ แก้วมังกรกับบีทรูทโต แล้วก็มาดูเตกิล่าวอดก้า แล้วก็วิสกี้โตเป็นวัยเด็กประถมด้วยนะคะ พี่ก็จะไปแต่งน้องๆ กันในคลิปต่อไปนะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์หรือคอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย มาแล้วสติกเกอร์สุดแสนจะน่ารักคาวาอิรินเดเระจัง ที่ใครๆต่างก็เรียกเธอว่าเจ้าแม่เดอะซิม ซื้อได้แล้ววันนี้ที่ไลน์สโตร์